ในอดีตแม่น้ำปิงที่จังหวัดเชียงใหม่เขาบอกว่าเคยมีความกว้างกว่า100 เมตรนะครับแต่ว่าทุกวันนี้บางจุดแคบเหลือเพียงแค่50 เมตรเท่านั้นคุณสมครานเครือบุญไปพบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็ทำให้ภาคประชาสังคมและหน่วยงานในพื้นที่ต้องหยิบขึ้นมาเป็นวาระเร่งด่วนในการเข้าไปตรวจสอบเกิดอะไรขึ้นกับความกว้างที่หายไปภาพเหล่านี้อาจจะเป็นคำตอบครับ
แม่น้ำปิงที่ไหลผ่านพื้นที่ชุมชนบ้านท่อ ตำบลป่าตัน อำเภอเมืองเชียงใหม่ ที่มีความกว้างเพียง 50 เมตร เป็นจุดหนึ่งที่ภาคประชาชนในพื้นที่ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่ามีการบุกรุกใช้พื้นที่ข้างแม่น้ำไปใช้ประโยชน์ส่วนตัว ทำให้ชาวบ้านไม่สามารถใช้พื้นที่ในการทำกิจกรรมส่วนรวมได้
ทางชุมชนเนี่ยต้องการพื้นที่ข้างๆลูกน้ำปิงเนี่ยเป็นที่สถานที่ออกกำลังกายนะครับ ก็ร่วมกันพัฒนามานะครับ โดยตอนนี้ก็มี ข้อผิดสังเกตก็คือจะมี เอกชนนะครับมาใช้พื้นที่ในการประกอบธุรกิจส่วนตัวนะครับ โดยที่ว่ากั้นเป็นพื้นที่ส่วนตัวไม่ให้ส่วนรวมเข้าไปใช้นะครับ ก็ น่าจะเป็นการ ปิดกั้นกันไม่ให้ชุมชนเข้าถึงพื้นที่สาธารณะที่ชุมชนมีอยู่
ประธานคณะกรรมการประสานงานอนุรักษ์แม่ปิงและสิ่งแวดล้อมระบุว่า ในอดีตแม่น้ำปิงเคยมีความกว้าง 100-200 เมตร ปัจจุบันบางแห่งเหลือเพียง 50-60 เมตรเท่านั้น เนื่องจากมีการบุกรุกใช้ประโยชน์พื้นที่ริมน้ำที่ไม่ถูกต้อง ก่อให้เกิดผลกระทบหลายด้าน
ที่จริงพื้นที่ริมน้ำนี่จะต้องมีลักษณะเหมือนกับพื้นที่คุ้มครองด้านสิ่งแวดล้อมนะเพราะว่า หนึ่งเป็นพื้นที่ที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับสองเป็นพื้นที่ที่จะต้องคุ้มครองระบบนิเวศชายฝั่งเป็นเขตต่อระหว่างน้ำกับพื้นที่ทางบกเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้เป็น buffer zone หรือเป็นพื้นที่กันชนที่จะต้องมีการดูแลมีการบริหารจัดการ
การลงพื้นที่รับฟังปัญหาจากผู้นำชุมชนในแต่ละพื้นที่ของชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดเชียงใหม่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อขยายเครือข่ายและยกระดับการมีส่วนร่วมของประชาชนในการเฝ้าระวังและป้องกันการทุจริตเชิงรุก
ปัญหาที่พบนะฮะแล้วก็ มันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้หรืออาจจะต้องใช้การแก้ไขปัญหาในระยะยาวนะฮะก็คือ การบูรณาการการทำงานร่วมกันนะครับระหว่าง ชุมชนนะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าบางทีนะครับที่เท่าปัญหาที่พบก็คือเป็นประเด็นเรื่องของข้อมูลนะฮะที่มันไม่สามารถเชื่อมโยงกันได้
อันนี้เมื่อตรวจสอบพบแล้วถ้าเหตุพบว่ามีการดำเนินการที่ผิดกฎหมาย เจ้าท่าก็จะมีการดำเนินการในทางกฎหมายก็คือมีสองมาตรการก็คือมาตรการทางอาญาแล้วก็มาตรการทางปกครองนะครับถ้ามาตรการทางอาญาก็จะเป็นในเรื่องของการแจ้งความดำเนินคดีนะครับตามอัตราโทษที่ บัญญัติไว้ตามพระราชบัญญัติการเดินเรือน่านน้ำไทยนะฮะกับ2ก็คือมาตรการทางปกครองก็มีหนังสือให้เขาดำเนินการรื้อถอนออกไป
แม่น้ำปิงมีต้นกำเนิดจากเทือกเขาผีปันน้ำในพื้นที่อำเภอเชียงดาวไหลผ่านอำเภอแม่แตงแม่ริมสันทรายเข้าสู่พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และผ่านอำเภอหางดงสันปะตองจอมทองฮอดและอำเภอดอยเต่าลงสู่เขื่อนภูมิพล จากการตรวจสอบพบว่ามีการบุกรุกสร้างอาคารรุกล้ำลำน้ำ ดูดทราย และใช้พื้นที่ประกอบกิจการด้านต่างๆเป็นจำนวนมาก สมครานเครือบุญ ThaiPBS รายงาน